ฮะ โอ้ งามเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ
ผัวเมียเด้เนี่ยเฮ็ดอะ
แม่นบ่
เออ ผัวเมียเฮ็ด สองคนผัวเมียน่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอดฝีมือบ่
แม่น สุดยอดแล้วครับ เกล็ดเป็นเกล็ดเลยไหม บ่ ยังบ่แล้วตัวนี้เนาะ
นี่เพิ่นเขาจะจับเกล็ด
โอ้ ครับ ครับ
เฮ็ดสองคนผัวเมียมันสุดยอดศิลปะ
สองคนผัวเมียเฮ็ดได้นี่ครับ
บ่แม่นผู้เฒ่าซำเด้ คนประมาณ 50 เด้
ว่า โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ องค์พญานาคใหญ่ครับ อยู่อำเภอหนองหินนะครับ จังหวัดเลย วัดไอ้ข้างตลาดเลยครับ ตลาดหนองหินเนี่ย เบิ่งองค์พญานาคพี่น้อง สองคนผัวเมียเฮ็ดครับผม เบิ่งเกล็ด งาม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  อันนี้เป็นพระใหญ่นะครับ องค์พระใหญ่ เป็นโบสถ์